มาคะตัง พัทธเสมายังสโมหะนิตโพเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธคลอนพาเคลื่อนยะเลื่อนหลุดหาย องค์การพินทุนาถังอุปนังพระมาสปตินามะอาทิกเปตุอาคโตปัญจปทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทนังสีโรเมวทเทวัจจนราเตพระมเทวตาคทยังนารายกันเจวัทเวคเถจะปรเมสุราปาเทเพชรโรกันเจวัสัพพกัมมาปสิทธิเม สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสธีภวันตุเตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยาตถาคโตสิทธิเตโชทิโยนิจังสิทธิระโพนิรันตรังสัพพกัมมังประสิทธิเมสัพพสิทธิ ภวันตุเตอาทิอุณหิสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตหิตทายตังตวังคันหายเทวเตปริวัติราชทันเตอมนุเสปาวเกพยัคเคนาเควิเตพุเตกาละมรณเนนวาทปัสมามรณามุโตตเปตวากาลมริตังตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวตุขีตถาตุตสีลังสมาทายธรรมังสุจริตังจเรตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวตุขีตถาลิขิตังจินติตังปูชังทาทนังวาจรังกลุงปเรสังเทตนังสุตวาตัสสะอายุภวัฏเตติสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตสุนิมิตาสัพเพเตอวะมังคลาวินัสสันตุ อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสะวัฒโกพละวัฒโกวันนะวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกโรคะพยาเวราโสกาสตุจุปัตวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสา ชัยสิทธิธนังลาภังโสธิภกยังสุขังพลังสิริอายุเจ้าวันโนจะโพคังวุธีจยัตวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิ อิติระหังทิพาจักขุงรปาทิยานังพุทธานิมิตังอุปนังโหติอิติอรหังทิพาจักขุงรปาทิยานังธัมมานิมิตังอุปนังโหติอิติอรหังทิพาจักขุงรปาทิยานังสังฆนิมิตังอุปนังโหติพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดพระพุทธเจ้าเปิดโชคลาภวาสนาด้วยนะโมพุทธายะนะมะพัทธจะพัทธะพุทโธ โลกวิทูวรนมปาติหาริยังอากาสิอิทินิมิตังทิสังเอหิมะมะเรโสโสมาเรอากาโสเทโวอิติสรโส ยังคโตมามังอคัจยะอคัจหิทิพะจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกวิทูพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิพุท